อุ้ยตัวนี้ติดหาง ตัวนี้ติดหาง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมา ตัวนี้ติดหางครับ นี่ครับ ตัวนี้ติดหางครับ จะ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 หลุดแล้วครับ จะหลุดแล้ว เดี๋ยวผมต้องจัดการก่อนครับ หนูจะหลุดครับท่านผู้ชม นี่ครับ ติดหางอยู่ครับ อุ้ย เฮ้ยครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ติดหางอยู่เลยครับ เห็นตัวไหมครับ นี่ครับ อุ้ย หนูจะเล่นมือซะแล้ว หนูจะเล่นมือผมซะแล้ว นี่ครับ นี่ครับ หนูหนูหนูครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันช็อตต่อไปครับผม ขออนุญาตเก็บเก็บหนูเก็บหนูก่อนครับเนี่ยครับมันติดมันติดหางครับเนี่ยครับ ติดหางอยู่เลย ติดหนูติดหนู เสร็จหนูแล้วนี่ครับดูขุยมันครับที่ผมดักไว้เมื่อวานครับที่ลงคลิปไปครับ เนี่ยครับตัวทางแฟะเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมขออนุญาตเก็บหนูก่อนนะครับ